สำหรับท่านศาสตราจารย์ดรหยุดแสงอุทัยเดี๋ยวพวกท่านก็จะคงได้เห็นรำลึกถึงอาจารย์อีกครั้งหนึ่งว่าท่านมีความเป็นอาจารย์ นะครับทั้งเขียนหนังสือทั้งสอนหนังสือเป็นคนร่างกฎหมายนะครับจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับการจัดกิจกรรมทางวิชาการนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชาที่ดีที่สุด นะนอกเหนือจากการรำลึกถึงท่านแผ่อุทิศส่วนกุศลให้ผมคิดว่าการรำลึกการมีความกตัญญูรู้คุณก็จะทำให้เราเกิดความเจริญนะครับสำหรับ ทายาทที่ยังอยู่ผมก็ขออนุญาตเรียนนะครับว่าห้องบรรยายที่ทำในนามของท่านอาจารย์ดรหยุดก็ยังรักษาไว้อยู่นะครับและตอนนี้กำลังดำเนินการปรับปรุงให้มีความสะดวกสบายและทันสมัยนะครับเราจะขออนุญาตนำข้อความบางอย่างมาติดนะครับเพื่อให้นักศึกษาได้ทราบถึงสิ่งที่ท่านอาจารย์หยุดคิดสิ่งที่ท่านอาจารย์หยุดทำเหมือนห้องนี้นะครับที่เอาข้อความของท่านอาจารย์จิ๊ด เศรษฐบุตรมาติดเอาไว้เพื่อจะให้มีวิญญาณในห้องนั้นด้วยนะครับสำหรับการสัมมนาในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับภาควิชากฎหมายอาญา นะซึ่งได้ขออนุญาตให้เป็นเจ้าภาพจัดทุกๆปีไปก็จะขอฝากท่านรองศาสตราจารย์ณรงค์ใจหาญนะครับซึ่งจะเข้าดำรงตำแหน่งคณบดีคณะนิติศาสตร์ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับก็ฝากฝังงานวิชาการซึ่งผมคิดว่าการมีงานวิชาการอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้ภาควิชาเกิด ความกระตือรือร้นนะครับนักศึกษาได้ประโยชน์นะครับแล้วก็อาจารย์ซึ่งค้นคว้าต่างๆเนี่ยก็จะได้เผยแพร่ความรู้อย่างเป็นระบบครับซึ่ง ในวันนี้ก็จะทำเรื่องการรับฟังพยานหลักฐานในคดีอาญากับรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับโดยเฉพาะทายาทอีกเรื่องหนึ่งจะเรียนท่านทายาทนะครับก็คือหนังสือท่านอาจารย์หยุดเองเนี่ยนะครับแต่เดิมที่คณะเก็บไว้ตอนนี้ผมก็มอบหมายให้สำนักหอสมุดไปจัดทำระบบ นะฮะเพราะว่ามิฉะนั้นก็จะอยู่ในตู้โดยที่ไม่มีใครค้นคว้าได้นะครับสำนักหอสมุดรับไปนะส่วนใหญ่ที่ทิ้งไว้ที่รังสิตนะก็จะไปจัดทำแคตตาล็อกนะเพื่อให้ผู้คนเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากหนังสือนี้ได้แต่ที่จะอยู่ในกล่องนะครับนะก็จะเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมต่อไปนะครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตขอบคุณท่านวิทยากรนะครับทุกท่านนะครับคณะผู้จัดงานทั้งเจ้าหน้าที่อาจารย์แล้วก็นักศึกษาที่มารวมนะครับที่ทำให้เกิดวิชาการวันนี้นะครับแล้วก็เรามีการถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับและเมื่อกิจกรรมเสร็จก็จะอัปโหลดไว้หน้าเว็บไซต์นะทำให้คนที่ไม่สามารถมาร่วมงานได้เนี่ยได้ประโยชน์ด้วยนะครับผมขอเปิดงานการสัมมนาทางวิชาการเพื่อรำลึกถึงศาสตราจารย์หยุดแสงอุทัยด้วยความรำลึกครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดรสุรศักดิ์ลิขสิทธิ์วัฒนกุลนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญทุกท่านชมวิดีทัศน์ประวัติและการทำงานของศาสตราจารย์ดรหยุดแสงอุทัยนะครับ ขอเชิญรับชมครับ
คือเป็นความพยายามท่านอย่างสูงมากเพราะยิ่งในระยะต้นเนี่ยนะมีคนเขียนตำรากฎหมาย
ก็คือกฎหมายอาญา ก็ยังใช้ตำราท่านอยู่ทั้งในส่วนที่เป็นภาคทั่วไปแล้วก็ภาคความคิด
ท่านป่วยระหว่างที่สอนผมตอนปีหนึ่งนะไปนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเลยนะ ออกมาตำราเสร็จเล่ม
ท่านเป็นนักอ่านนะท่านเท่าที่ท่านเล่าให้ฟังก็บอกว่าเงินเดือนท่านครึ่งหนึ่งท่านไปซื้อหนังสือ
ส่วนเรื่องปืนนั่นท่านก็ซื้อมันก็เพราะชอบชอบสะสม ทั้งทั้งที่ท่านไม่เคยไปยิงใคร
ท่านเป็น อาจารย์ที่มีแต่ให้ แล้วก็ไม่เคยรับอะไรเลย
สองอย่างเนี่ยครูกฎหมายและนักวิชาการนิติศาสตร์ ถ้าผมจะนิยามท่านอาจารย์หยุดก็ สองประโยคเนี่ย
ถ้าไปถือว่าเรื่องนี้ศาลฎีกาเคยตัดสิน ก็วินิจฉัยอย่างนี้หลักคิดเลยไม่มี ผมจึงไม่แนะนำให้ใครนับถือคำพิพากษาศาลฎีกาเหมือนอย่างพระเจ้า คือต้องเอาคำพิพากษาศาลฎีกามาวิจารณ์ ว่าเข้าทฤษฎีหรือเปล่า คือต้องเป็นตัวของตัวเอง และการเป็นตัวของตัวเองนั้น จะต้องมีหลัก คือมีทฤษฎี การศึกษาที่ดี นักศึกษาจะต้องมีหลักคิดและเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่เคารพอาจารย์แล้วก็บอกว่าอาจารย์หยุดพูดก็เชื่อ อย่างนั้นไม่ได้ อาจารย์หยุดก็มนุษย์ธรรมดานะ อาจผิดพลาดได้ คือต้องคิด ว่าที่พูดนั่นน่ะเข้าหลักเกณฑ์หรือเปล่ามีเหตุผลหรือเปล่า คือต้องวิจารณ์ตลอดเวลา
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์หยุดแสงอุทัย เดิมชื่อสายหยุดแสงอุทัย เป็นชาวกรุงเทพ เกิดเมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นบุตรนายจ๋ายแสงอุทัย และนางนุ่มแสงอุทัย มีน้องชายร่วมมารดาอีกหนึ่งคน คือนายนิดแสงอุทัย ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ท่านได้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนกฎหมายกระทรวงยุติธรรม โดยสอบไล่ได้เป็นเนติบัณฑิตไทยด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี และเป็นเนติบัณฑิตคนสุดท้ายที่ได้รับพระราชทานเสื้อครุยจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านได้เดินทางไปศึกษาวิชากฎหมาย ณ มหาวิทยาลัยเบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน โดยทุนส่วนตัว ภายใต้การดูแลของกระทรวงยุติธรรม และในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านได้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ได้เป็นด็อกเตอร์ทางด้านกฎหมายเยอรมัน โดยได้รับเกียรตินิยมชั้น ได้รับความชมเชยอย่างมาก เมื่อกลับมา ท่านซื้อหนังสือคำพิพากษาเยอรมันมาเกือบ ห้าร้อย เล่ม โดยตั้งใจว่าจะเป็นผู้พิพากษา แต่ท่านได้เปลี่ยนใจมาทำงานทางด้านการร่างกฎหมายแทน ด้วยเห็นว่าการเป็นผู้พิพากษาตัดสินคดีจะเป็นประโยชน์แก่โจทก์และจำเลยเท่านั้น ส่วนการร่างกฎหมายจะเป็นประโยชน์แก่คนทั่วไปมากกว่า ดอกเตอร์หยุดจึงเข้ารับราชการในกรมร่างกฎหมายในปี สองพันสี่ร้อยแปด
ผมจึงไม่แนะนำให้ใครนับถือคำพิพากษาศาลฎีกาเหมือนอย่างพระเจ้า คือต้องเอาคำพิพากษาศาลฎีกามาวิจารณ์ว่าเข้าทฤษฎีหรือเปล่า คือต้องเป็นตัวของตัวเอง และการเป็นตัวของตัวเองนั้น จะต้องมีหลัก คือมีทฤษฎี การศึกษาที่ดี
กฎหมายกระทรวงยุติธรรม และในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านได้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ได้เป็นด็อกเตอร์ทางด้านกฎหมายเยอรมัน โดยได้รับเกียรตินิยมชั้น ได้รับความชมเชยอย่างมาก เมื่อกลับมา ท่านซื้อหนังสือคำพิพากษาเยอรมันมาเกือบ ห้าร้อย เล่ม โดยตั้งใจว่าจะเป็นผู้พิพากษา แต่ท่านได้เปลี่ยนใจมาทำงานทางด้านการร่างกฎหมายแทน ด้วยเห็นว่าการเป็นผู้พิพากษาตัดสินคดีจะเป็นประโยชน์แก่โจทก์และจำเลยเท่านั้น ส่วนการร่างกฎหมายจะเป็นประโยชน์แก่คนทั่วไปมากกว่า ดร.หยุด จึงเข้ารับราชการในกรมร่างกฎหมายในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานั่นเอง ท่านได้รับการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่มาตามลำดับ จนถึงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ท่านจึงได้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา
อ้าว ไอ้ปัญหาที่ส่งมาเนี่ยนางสาวแรดเนี่ยของใคร ฮะ นางสาวแรด เธอทำไมถึงใครอะฮะ
นอกเหนือจากงานร่างกฎหมายแล้ว
เพื่อนเธอคนไหนที่เป็นนางสาวแรดอะฮะ
ดร. หยุดแสงอุทัย
ไม่สุภาพเลย
ยังได้ช่วยราชการพิเศษเกี่ยวกับการสอนวิชากฎหมายให้กับสถาบันการศึกษาหลายแห่ง โดยเริ่มสอนที่มหาวิทยาลัย TUThammasat ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ได้สอนที่เนติบัณฑิตยสภา และในปีต่อมาได้เริ่มสอนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รวมทั้งสถาบันอื่นๆ เช่น วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร โรงเรียนเสนาธิการทหารบก โรงเรียนนายร้อยตำรวจ และการอบรมผู้ช่วยผู้พิพากษาเป็นต้น
ในหนังสือเล่มหนึ่งท่านก็เขียนไว้บอกว่าการสอนหนังสือเนี่ยดีที่สุดนะเพราะว่าเป็นการให้ความรู้แก่คนไปทุกวัน แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใครไปต่างประเทศมาได้มีเทคนิคการสอนที่ดีให้เขารู้ได้มากขึ้นก็จะยิ่งทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้น
อาจารย์หยุดเนี่ย สอนกฎหมายแล้วให้นับนิ้วด้วย นับนิ้ว นะอ้าวองค์ประกอบข้อที่หนึ่งคืออะไรข้อที่สองคืออะไรข้อที่สามคืออะไร แล้วก็พรุ่งนี้อาจารย์ก็จะซ้ำอย่างนี้ละ ไอ้ความที่ซ้ำนี่แหละ ทำให้มันเข้าไปในหัว
บางทีโอ้อาจารย์มาหก ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่มาเดินสวนมาท่านสวนขึ้นไป <laughs> แต่แม้ท่านจะมาสอนเพียงแค่สิบนาทียี่สิบนาทีอะไรเนี่ยเนื้อหาเพียบเลย
ให้ความรู้มากที่สุดเลย แล้วท่านก็ บอกให้นักศึกษาทุกคนเนี่ย อ่านตำรา แต่อ่านตำราแล้วยังสู้มาฟังเลคเชอร์ไม่ได้ เพราะถ้ามาฟังเลคเชอร์เนี่ยก็จะได้ความรู้ เพิ่มเติมจากตำรา
สมัยก่อนเนี่ยคำอธิบายกฎหมายมันจาก จากคำพิพากษาศาลฎีกา แต่ของท่านเนี่ยจากฐานทางทฤษฎีนั้นวิชาการนี้ถ้าไม่มีฐานทางทฤษฎีแล้วมันเป็นวิชาการได้ยาก นั้นความรู้ของท่านหลายเรื่องเนี่ยเมื่อมีปัญหาในยุคปัจจุบันเนี่ยเราลองย้อนกลับไปอ่านหนังสือท่าน มันก็จะได้คำตอบ
ย้อนหลังไปก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ยตอนนั้นยังเป็นกฎหมายลักษณะอาญาอยู่ นะอาจารย์ได้เขียนตำราเล่มหนึ่งคำอธิบายกฎหมายลักษณะอาญา ซึ่งอันนั้นอาจารย์ค้นคว้าไว้เยอะมากเลย เพราะหนังสืออาจารย์หยุดเนี่ยยิ่งค้นกลับไป สู่อดีตเมื่อไหร่เนี่ยคุณค่าจะเพิ่มขึ้นตามมาเท่านั้น
คือความคิดท่านตกผลึกอ่ะพอตกผลึกปุ๊บเนี่ยวางเป็นระบบเลยหนึ่งสองสามสี่เป็นลำดับที่ท่านท่านสอนนี่เลยแล้วตำราของท่านเนี่ยเขียนไม่กี่อาทิตย์เองผมผมเห็นตอนที่ท่านเขียนด้วยซ้ำไปคือเวลาขึ้นไปห้องทำงานท่านเนี่ยท่านก็นั่งท่านก็เขียนเขียนไปแล้วก็ออกมาได้ดี
เขียนแต่ละเล่มในเล่มใหญ่ นะเพราะฉะนั้นหลักรัฐธรรมนูญทั่วไปเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่
แล้วท่านก็เขียนตำราเยอะแล้วท่านค้นคว้า คำพิพากษาฎีกาแล้วท่านมารวมเป็นเล่มๆเลย
พอมรดกทางวิชาการเนี่ยมันยังปรากฏอยู่
อันนี้ผมถือว่าเป็นอุดมการณ์ของท่านที่ที่ท่านชอบสอนหนังสือ แล้วก็เป็นเป็นแบบฉบับของอาจารย์ที่ดี
ก็ผมก็คิดว่าเรื่องเรื่องความเป็นครูของท่านนะนะ กับความที่ท่านมีเมตตาต่อศิษย์นั่นคือลักษณะเด่นของท่านเลย ซึ่งในยุคนี้เราหาไม่ค่อยได้แล้ว
เมื่อก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุ สุขภาพของอาจารย์หยุดเริ่มเสื่อมโทรมลง ท่านป่วยเป็นโรคเบาหวาน เมื่อเข้าสู่วัยชรามากขึ้น อาการแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานก็รบกวนมากขึ้น จนท่านต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลหลายครั้ง
ครั้งสุดท้ายกลับมาก็ตอนที่คุณพ่อไม่สบายมาดูแลอยู่เดือนเดียวเท่านั้น เพราะตอนแต่งงานก็มีลูกเล็กๆติดกันทุกปีไม่ได้มาไม่ได้มาเยี่ยม แต่ก็มีโอกาสมาอยู่ด้วยหนึ่งเดือน ที่ธนบุรีหนึ่ง เราสองคนแล้วคุณแม่ดูแลท่าน
แต่ว่าก่อนพ่อตายเนี่ยพ่อดีขึ้น แล้วก็สวยสวย เนี่ยสวยใช่แล้วก็หน้าตาก็สวย แล้วก็ดูแบบว่าผิวเผลผิวผิวแดงๆเนี่ยใช่ไหมก่อนหน้านั้นตัวจะเหลืองอ่ะพ่อพ่อพี่เป็น ตายด้วยโรค
ในขณะที่ทุกคนกำลังมีความหวังกับอาการที่ดีขึ้น แต่เหตุการณ์ก็กลับพลิกผัน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์หยุดแสงอุทัย ได้ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคตับอักเสบในวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี แปด เดือน ยี่สิบสอง วัน
ครับก็ได้รับชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในลำดับถัดไปนะครับ เป็นเรื่องของหัวข้อเสวนาในวันนี้นะครับ ในวันนี้จัดหัวข้อเสวนานะครับ ในเรื่องการรับฟังพยานหลักฐานในคดีอาญากับรัฐธรรมนูญนะครับ โดยนะครับสามารถรับชมได้ทั้งการเข้ามานะครับในห้อง แอล ที หนึ่ง นี้ และยังมีการถ่ายทอดสดนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอ ดอท ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับในลำดับถัดไปนะครับ ขอเชิญท่านวิทยากรนะครับ ทั้งสามท่านนะครับ และผู้ดำเนินรายการนะครับ หนึ่งท่านทางหน้าเวทีด้วยนะครับ ครับ ในช่วงของการการอภิปรายนะครับ จะมีท่านผู้ดำเนินรายการนะครับ คือท่านอาจารย์สวัสดีสุขศรี ท่านเป็นอาจารย์ประจำนะครับ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย TUThammasat แล้วก็เป็นหัวหน้าภาควิชากฎหมายอาญานะครับ ท่านบรรยายวิชากฎหมายอาญาและกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมขอมอบเวทีนะครับ ต่อไปให้กับท่านอาจารย์สวัสดีสุขศรีครับ
พันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะซึ่งเป็นคำวินิจฉัยที่เกี่ยวพันกับมาตรา ห้าสิบสี่ นะคะเป็นบทสันนิษฐานที่เกี่ยวกับผู้จัดการนะคะแล้วก็ตัวแทนของนิติบุคคลนะคะซึ่ง ด้วยเสียง ห้าต่อสี่ นะคะของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นเสียงข้างมากนะคะบอกว่า มาตรานี้นะคะขัดกับหลัก presumption of innocence นะคะในในรัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบเก้า วรรคสองนั้นคือคำวินิจฉัยแรกนะคะที่ที่เราให้ความสำคัญกับคำวินิจฉัยถัดมานะคะก็คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะซึ่งคำวินิจฉัยเรื่องนี้นะคะจะเกี่ยวกับพระราชบัญญัติความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องทางอาญาพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะซึ่งมีเสียง ห้าต่อสี่ นะคะเอ่อเช่นกันนะคะที่บอกว่าวินิจฉัยว่ามาตรา สี่สิบเอ็ด นะคะของพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยน่าจะขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญนะคะที่มาตรา สามสิบ วรรคสอง หรือ presumption เช่นเดียวกันนะคะหลักสองเรื่องนี้ของคำวินิจฉัยอันนี้เนี่ยจะจะ วนจะมีประเด็นที่แตกต่างกันอยู่คือคำวินิจฉัยแรกนี่จะเกี่ยวพันกับ presumption of innocence นะคะก็คือหลักที่ว่าด้วยเรื่องการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าจำเลยนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์